สรุปรวมม้วนเดียวจบข่าวลือ iPhone 13 ทุกข้อที่ต้องรู้โค้งสุดท้ายก่อนเปิดตัวเร็วๆนี้ค่ะ สแกนนิ้วใต้จอจะมาไหม จะเปลี่ยนจากพอร์ต Lightning เป็นพอร์ต ยู เอส บี-C หรือยัง อีกไม่กี่วันเราก็จะได้เห็น iPhone 13 ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้แล้วค่ะ ตอนนี้ก็มีข่าวลือข่าวหลุดออกมาเยอะมากเลย วันนี้ออยก็รวบรวมมาให้หมดแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข่าวลือที่น่าจะเป็นจริง หรือว่าที่ยังไม่น่าจะมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ มีกล้องหลัง สี่ กล้อง มี Touch ไอ ดี ต่างๆ แต่ว่าขอ remark ไว้ก่อนนะว่าอันเนี้ยเป็นแค่ข่าวลือข่าวหลุดเท่านั้นนะ อย่าคาดหวังว่ามันจะตรงตามนี้เป๊ะๆๆๆนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย เริ่มจากชื่อรุ่นกันก่อนเลยนะคะ หลายๆคนเถียงกันว่าจะชื่อรุ่นว่า iPhone 13 หรือว่า iPhone สิบสอง เอส กันแน่ เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันนะคะว่าเลข สิบสาม เนี่ยไม่ใช่เลขมงคลเท่าไหร่โดยเฉพาะทางตะวันตก แต่ว่ามีข่าวจากวงในสายการผลิตเขาบอกว่าทาง Apple ยืนยันจะใช้ชื่อรุ่นว่า iPhone 13 นะคะ อันนี้สายมูว่าไงบ้าง อยากให้ชื่อรุ่น iPhone 13 หรือ iPhone สิบสอง เอส กันแน่ สมัยใหม่แล้ววัยรุ่นก็อาจจะไม่ได้แคร์กันมากนะคะ เรื่องเลขมงคลหรือว่าไม่มงคลใช่ไหม ต่อมาเรื่องของหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เหมือน iPhone 12 ไหมออยต้อง mock up ให้ดูนะคะ เพราะว่าออยใช้ iPhone สิบสอง Pro ถ่ายอยู่ คือหน้าตามันเหมือนกันเลย จะเปลี่ยนเรื่องการวางกล้องนิดหน่อยเนี่ย เหลี่ยมๆเหมือนกันเลย ต่างกันตรงไหนเอาปากกามาวงเลยค่ะ แล้วก็จะมีสีให้เลือกเยอะมากขึ้น ที่ต่างกันนะก็คือรอยบากที่ iPhone 13 เนี่ยจะมีขนาดเล็กลง แต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยอาจจะหนาขึ้นนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาจะเพิ่มแบตเตอรี่มาให้ให้ใช้งานได้ยาวนานกว่าเดิมแล้วก็ในรุ่น Pro กับ Pro Max เนี่ยจะมี สาม กล้องนะคะ ไม่ใช่ สี่ กล้องอย่างที่เขาลือกัน แต่ว่าจะมีการปรับฐานกล้องให้ใหญ่ขึ้น แล้วก็มีเซ็นเซอร์กล้องที่ใหญ่ขึ้นด้วยค่ะ ทำให้ถ่ายรูปได้ดีกว่าเดิมนั่นเอง ส่วนรุ่นมินิกับรุ่นธรรมดา iPhone 13 เฉยๆเนี่ยก็จะมี สอง กล้องเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าจะมีการปรับการวางกล้องให้เป็นแนวทะแยง หลายๆคนก็บอกว่าน่ารักดีนะคะ แต่ว่าส่วนตัวออยมองว่าเหมือนโดมิโนเลย ซึ่งถ้าเกิดใครอยากได้ iPhone 13 แล้วให้คนรู้เนี่ยว่าฉันใช้รุ่นใหม่นะ ก็ต้องเลือกเป็น สอง รุ่นนี้ค่ะ เท่แน่นอนสเปคทั่วไปแน่นอนว่าดีกว่าเดิมแล้วก็จะใช้เหมือนกันทั้ง สี่ รุ่นเลยค่ะ ชิปเซ็ตใช้เป็น เอ สิบห้า Bionic รองรับ ห้าจี Millimeter Wave หรือว่าที่คุ้นกันว่า ห้าจี ความถี่สูง ซึ่งตอนนี้ที่ไทยก็มีแล้วนะ หน้าจอเป็น โอ แอล อี ดี แล้วก็รองรับ Always On Display ด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเหมือน Apple Watch Series ห้า Series หก เลยนะ แน่นอนว่าหน้าจอแสดงผลตลอดแบบนี้แบตก็ต้องอึดขึ้นด้วยค่ะ ตามนี้เลย รองรับชาร์จเร็วเพิ่มขึ้นกว่ารุ่นก่อนจาก ยี่สิบ วัตต์เป็น ยี่สิบห้า วัตต์ แล้วก็ขดแม่เหล็ก MagSafe ด้านหลังเนี่ยก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นรองรับกำลังไฟที่เพิ่มขึ้น สามารถชาร์จให้อุปกรณ์อื่นๆได้ด้วยแบบ Reverse Wireless Charging ค่ะพูดถึงจุดที่เหมือนกันแล้วมาพูดถึงจุดที่ต่างกันบ้างนะคะ ออยขอแบ่งเป็น สอง tier ตามจำนวนกล้องก็คือ iPhone 13 mini iPhone 13 แล้วก็ iPhone 13 Pro กับ iPhone 13 Pro Max ซึ่งส่วนใหญ่จุดที่ต่างกันเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของจอ กล้องแล้วก็แรมค่ะ iPhone 13 กับ iPhone 13 mini แรมให้มา สี่ กิกะไบต์ แล้วก็จอเนี่ยจะเป็นค่า refresh rate อยู่ที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์เหมือนเดิมนะ ส่วนกล้องเนี่ยก็จะมีเลนส์ wide กับเลนส์ ultra wide ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซลเหมือนเดิมค่ะ ทีนี้เรามาดู iPhone 13 กับ iPhone 13 Pro Max แรม หก กิกะไบต์ หน้าจอค่า refresh rate ปรับได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์แล้วค่ะ คราวที่แล้วออยเดาแล้วก็เดาผิดใช่ไหมแต่ว่าคราวนี้เขามาแล้วค่ะ ใช้ชื่อเดิมเลยก็คือ Pro Motion ทีนี้พอค่า refresh rate สูงแบบนี้เนี่ยหน้าจอเขาก็จะใส่เทคโนโลยี แอล ที พี โอ มาให้ด้วย ก็คือเวลาที่เราจำเป็นต้องใช้งานเยอะๆ ค่า refresh rate ก็จะสูง เวลาเราใช้งานน้อยๆ แค่ไถฟีดต่างๆเนี่ยค่า refresh rate ก็จะต่ำลงทำให้ประหยัดแบตมากขึ้นด้วยค่ะ กล้องหลังก็จะมี สาม เลนส์เหมือนเดิมก็คือเลนส์ wide ultra wide แล้วก็ telephoto ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซลเท่ากัน แต่ว่าตัวเลนส์ telephoto เนี่ยเขาจะเพิ่มค่า optical zoom เป็น สองจุดห้า เท่าค่ะ และในรุ่น iPhone 13 Pro Max ก็จะมีการปรับค่ารูรับแสงให้กว้างขึ้นเล็กน้อยจากรุ่นเดิม ทำให้สามารถถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอดีขึ้น ถ่ายกลางคืนดีขึ้นค่ะ แล้วก็อย่างที่ออยบอกไปแล้วว่า สอง รุ่นนี้เนี่ยตัวกล้องเขาจะใหญ่ขึ้น ก็เป็นไปได้ว่าเซ็นเซอร์ก็จะถูกพัฒนาให้ดีขึ้นด้วย และที่สำคัญนะคะ ปีนี้เขาจะใส่ LiDAR Scanner แล้วก็กันสั่นเซ็นเซอร์ชิพมาให้ทั้ง สี่ รุ่นเลย มาดูกันที่กล้องหน้าบ้างนะคะ ทั้ง สี่ รุ่นกล้องหน้าเขาจะให้มาความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซลทั้งหมดเลย แล้วก็ฟีเจอร์กล้องที่เพิ่มเข้ามาก็จะมีอย่างแรกเลยก็คือโหมดถ่ายดาวนะคะ เออไม่ต้องถ่ายดาวแล้วภาพฟุ้งภาพเบลออีกต่อไป แล้วก็ Portrait Mode สำหรับถ่ายวิดีโอ อันนี้ก็ทำให้เราถ่าย vlog ถ่ายนางแบบต่างๆ ได้ง่ายขึ้นสวยขึ้นนั่นเอง และโหมดสุดท้ายที่ออยคิดว่าจะมาเนี่ยก็คือโหมด ProRes ค่ะ อันนี้จะทำให้เราถ่ายวิดีโอได้แบบความละเอียดสูง เอาไปเกรดสี เอาไปทำอะไรต่อต่างๆเนี่ยไฟล์ก็จะไม่แตก ถ้าเกิดเทียบกับภาพถ่ายก็ประมาณว่าโหมด Pro RAW ค่ะ แต่ว่าโหมดนี้อาจจะมาเฉพาะรุ่น iPhone 13 Pro กับ iPhone 13 Pro Max เท่านั้นนะคะ มาถึงคำถามที่หลายๆคนสงสัยนะคะ ข้อแรกเลยก็คือ iPhone 13 จะเปลี่ยนจากพอร์ต Lightning เป็นพอร์ต ยู เอส บี-C หรือยัง คำตอบก็คือยังนะคะ เรายังต้องใช้พอร์ต Lightning ต่อไปนะ ข้อ สอง ก็คือสแกนนิ้วใต้จอจะมาไหมสแกนหน้าลำบากจังเลยต้องใส่แมสใส่อะไรใช่ไหมถ้าเกิดมีสแกนนิ้วก็คงจะดีคำตอบก็คือก็ยังไม่มานะคะ แต่ว่ามีข่าวว่า Apple เขาก็กำลังทดสอบอยู่ ไม่แน่ว่าปีหน้าอาจจะมาก็ได้ แต่ส่วนตัวออยเนี่ยก็อยากได้ที่สแกนตรงปุ่มล็อกหน้าจออ่ะออยว่ามันสะดวกดีนะกดปุ๊บขึ้นเลย แต่ว่าก็มีข่าวอีกว่าทาง Apple เนี่ยเขาก็กำลังพัฒนาให้ Face ไอ ดี สามารถสแกนหน้าตอนที่เราใส่แมสได้ ฉะนั้นอาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาไม่ใส่ Touch ไอ ดี มา เพราะว่ามันอาจจะไม่จำเป็นนะ ถ้าเกิดเขาพัฒนา Face ไอ ดี ให้ดีขึ้นได้นั่นเอง มาถึงโค้งสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับวันเปิดตัวจะเปิดตัววันไหนก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะคะ วันที่ถ่ายเนี่ยยังไม่รู้แต่ว่าเดาว่าตามปกติของ Apple เนี่ยก็จะเป็น week ที่ สาม ของเดือนกันยายนก็คือเดือนนี้แหละค่ะ ใกล้เข้ามาแล้วนะ โดยราคาเริ่มต้นคาดว่าจะเท่ากับ iPhone สิบสอง Series แต่ว่าจะมีเพิ่มขึ้นมาก็คือรุ่น iPhone 13 Pro กับ iPhone 13 Pro Max เนี่ยมีออปชันให้เลือกเพิ่มเติมคือความจุหนึ่งเทราไบต์โอ้โห เยอะมาก เรียกได้ว่าจุกันจุกๆไปเลย ก็มาติดตามกันนะคะว่า iPhone 13 Series เนี่ยจะเป็นตามที่ออยบอกไหม แล้วก็มีภาพ render ออกมานะ ไม่ว่าจะเป็นสีฟ้า สีชมพู สี matte black ไม่รู้จะมาจริงหรือเปล่า แต่ส่วนตัวเนี่ยออยลุ้นอยากให้สีชมพูมามากๆเลย น่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็เป็นสีโปรดของออยด้วย แล้วเพื่อนๆชอบสีไหน ชอบฟีเจอร์ไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ลดาเวิลด์กันด้วยนะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและสนุกไปกับโลกเทคโนโลยี สวัสดีค่ะ ขณะถ่ายก็คือมีเสียงวิวอวิวอไม่หยุดเลยได้ยินปะหรือว่าหมู่บ้านเราจะเป็นโควิด จะได้ถ่ายไหมเนี่ย นี่มา